สวัสดีครับอยู่กับผมทำแบบบอยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของยางรถยนต์กันมีเพื่อนๆหลายคนนะครับเป็นคนที่ชอบช่างสังเกตนะครับเวลาไปเปลี่ยนยางรถยนต์มาใหม่เนี่ยหรือเห็นยางล้อรถยนต์ที่เขาได้เปลี่ยนมาใหม่ๆแล้วก็สังเกตดูที่ล้อยางเนี่ยมันจะมีเหมือนเขาจะเอาสีมาจุดๆไว้สองจุดนะครับซึ่งจะมีจุดสีเหลืองกับจุดสีแดงเลยสงสัยว่าเขามาจุดเอาไว้เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับมาฟังคำตอบกันนะครับผมเรามาดูจุดแรกกันก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นจุดสีเหลืองนะครับจุดสีเหลืองเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรคือจุดตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีน้ำหนักเบาที่สุดของตัวยาง เมื่อเรานำมาเทียบกับบริเวณทั่วไปของตัวยางเลยซึ่งในการผลิตยางรถยนต์ในแต่ละเส้นนั้นนะครับแน่นอนครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับว่าในยางทุกเส้นเนี่ย จะมีการผลิตให้มีน้ำหนักของตัวยางที่สมดุลเท่ากันหมดทุกเส้นนะครับ ซึ่งทางผู้ผลิตยางรถยนต์เนี่ยจึงได้ทำการแต้มหรือว่าจุดสีเหลืองเอาไว้เพื่อให้ทางร้านขายยางหรือช่างที่จะทำการเปลี่ยนยางเส้นนั้นนะครับจะได้รู้ว่าเมื่อจะทำการใส่ยางเส้นนี้กับกระทะล้อรถยนต์เนี่ยให้เอาจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับใส่ให้ตรงกับวาล์วหรือว่าจุดเติมลมของล้อรถยนต์คันนั้นซึ่งการใส่ตรงจุดนี้นะครับจะทำให้ยางเส้นนั้นเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นต่อไปก็เป็นจุดที่สองคือจุดสีแดงนะครับตรงนี้ก็คือจุดบริเวณของตัวหน้ายางที่มีค่าความโค้งตามแนวรัศมียางที่มากกว่าบริเวณอื่นของตัวยางแล้วก็เป็นจุดที่นูนที่สุดนะครับของยางเส้นนั้นซึ่งในจุดสีแดงตรงนี้นะครับมักจะใส่ให้ตรงกับกระทะล้ออันใหม่นะครับวงใหม่โดยกระทะล้อวงใหม่นะครับเขาก็จะมีการจุด สีแดงตรงนี้ไว้เช่นกันนะครับซึ่งเวลาจะใส่ยางกับกระทะล้อใหม่นั้นเข้าด้วยกันเขาก็จะเอาจุดสีแดงบนยางรถยนต์นะครับให้ ตรงคู่กับจุดสีแดงของกระทะล้ออันใหม่นั่นเองนะครับผลดีก็คือจะสามารถช่วยให้ยางรถยนต์เส้นนั้นนะครับได้รับความสมดุลของการหมุนที่มากยิ่งขึ้นเลยนี่ก็เป็นประโยชน์และสิ่งสำคัญของจุดสีเหลืองหรือสีแดงบนยางล้อรถยนต์ใหม่นะครับทุกเส้นก็คิดว่าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็คงจะหายสงสัยกันนะครับว่าเขาจุดสีเหลืองกับสีแดงบนยางรถยนต์เอาไว้ทำไมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ